เมื่อคุณพร้อมสินแวะมารีวิวหนังสือให้กับสำนักพิมพ์บิงโก
เล่มนี้มันชื่อว่า productivity คิดแบบเยอรมันลงมือทำแบบญี่ปุ่นนะครับ คือมันเริ่มมาจากว่าผมอะเป็นคนที่ชอบประเทศญี่ปุ่น และเยอรมันเดิมอยู่แล้ว ทั้งวิธีการทำงานและวัฒนธรรมเนี่ย พอเห็นชื่อหนังสือปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่า มันน่าสนใจมาก แล้วผมก็เลยซื้อมาอ่าน แล้วมันเล่มมันไม่ใหญ่ด้วย ผมอ่านวันเดียวจบเลย มันเป็นหนังสือที่มันเหมาะกับคนที่ เหมือนกับคุณอาจจะเป็นคนวัยทำงาน หรืออาจจะไม่วัยทำงานอะแต่คุณอยากจะเติบโตในหน้าที่การงานหรือชีวิตเนี้ย แล้วคุณอยากจะมีวิธีการทำงานที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่ toxic กับการทำงานเนี่ย ผมว่าเล่มนี้เหมาะ เพราะมันพูดถึงการทำงานที่เป็นระเบียบของคนญี่ปุ่น ความเป็นระบบระเบียบแบบยุโรปของคนเยอรมัน แต่ว่ามีความ flexible กว่าทำให้มันไม่ toxic มาก แล้วก็ยังคงความเป็นระบบในการทำงานไว้อยู่ ผมรู้สึกว่าเล่มนี้มันเหมาะมากเลยและญี่ปุ่นกับเยอรมันเป็นประเทศที่แบบเศรษฐกิจเคยเป็นอันดับสองอันดับสามของโลกด้วยคู่กันอ่าผมว่าเล่มนี้จะพาคุณแบบไปทำงานเหมือนคนที่เคยเป็นที่สองอันที่สามของโลกได้นะ